สวัสดีครับ เลขเด็ดหวยดังเข้าทุกวันกลับมาพบเพื่อนๆกันอีกเช่นเคยวันนี้วันที่ 22 ธันวานะครับในช่วงวันพุธแบบนี้ครับแน่นอนว่านอกจากหวยที่นำมาฝากกันเป็นประจำทุกวันอยู่แล้วนะครับอย่างรัฐบาลไทยแล้วก็ฮานอยวันนี้ยังมีหวยลาวพัฒนารอบ2ทุ่มด้วยนะครับอย่าลืมติดตามกันได้เลยสำหรับวันนี้นะครับเลขเด็ดหวยดังเข้าทุกวันจะมีเลขตัวไหนมาฝากกันบ้างเดี๋ยวไปรอติดตามพร้อมๆกันได้เลยครับเริ่มต้นกันก่อนเลยที่เลขเด็ดเลขแรกเลขนี้สาวมาขอพรพญานาคราชวัดดังหวังได้เลขเด็ดงวดนี้มาทั้ง2ตัวแล้วก็3ตัวเลยจัดกันได้เลยนะ27085นะครับ2ตัวนี้เลยจัดกันได้เลยสำหรับเลขเด็ดพญานาคราชครับต่อกันเลยที่เลขเด็ดฮานอยทั้ง3รอบฮานอยพิเศษรอบแรกเน้น7รอง8 71 73 74 79 18 38 48แล้วก็98ต่อกันเลยที่เลขเด็ดฮานอยปกติรอบ 18 นาฬิกาเน้น6รอง0 61 62 64 67 10 20 40แล้วก็70ไปกันต่อที่เลขเด็ดฮานอย VIP รอบ1ทุ่มนะครับเน้น8รอง3 82 86 87 89 23 63 73แล้วก็93ปิดท้ายกันที่หวยลาวพัฒนารอบ2ทุ่มวันนี้วันพุธอย่าลืมติดตามกันนะครับช่วงหัวค่ำนะครับเน้น7กับ3ครับงวดนี้70 72 73 75 76 79 30 32 35 36 37แล้วก็39นะครับนี่คือเลขเด็ดหวยดังเข้าทุกวันที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับมากมายไปด้วยเลขเด็ดรัฐบาลไทยฮานอยแล้วก็ปิดท้ายด้วยลาวพัฒนานะครับใครที่สนใจก็ไปซื้อหากันได้แล้วก็มารอลุ้นกันในช่วงเย็นถึงช่วงหัวค่ำเลยนะครับวันนี้ลุ้นกันได้ยาวๆเลยสำหรับวันนี้เลขเด็ดหวยดังเข้าทุกวันต้องขอตัวลาไปก่อนติดตามกันได้ทุกวันนะครับมีเลขเด็ดมาฝากกันอย่างแน่นอนทุกวันเลยแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ